อันนี้เป็นสูตรของแม่ครับแม่ก่อนนี้แม่พี่ขายอยู่แล้วทีนี้พอดีแม่เลิกขายไปจากที่เก่า แม่ก็เลยให้ บอกสูตรมาขายก๋วยเตี๋ยวสิแม่ก็เลยบอกสูตรว่าใส่อะไรบ้างยังไงบ้างตอนนี้เราก็จำได้แล้วแม่ก็ไม่ได้มาแล้วครับ แม่พี่ขายมาน่าจะ10 กว่าปีนั่นแหละครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้จดได้จำแต่ประมาณนี้ครับประมาณนี้ตรงนี้ขายเพิ่งจะเปิดได้ น่าจะเดือนกว่าๆเขาเปิดเมื่อวันที่16 มกราครับครับ เปิด 9:30 นครับปิดประมาณ 3:30 นครับนะฮะวันหยุดตอนนี้ยังไม่ได้ฟิกไว้เพราะว่าเราเพิ่งเปิดร้านใหม่เราอยากให้คนแบบรู้จักร้านเราก่อนนะฮะแล้วเราเดี๋ยวค่อยตั้งวันหยุดอีกทีแต่ถ้าเกิดว่ารู้เวลาวันหยุดแน่แล้วอะไรเงี้ยเราแจ้งไว้ที่หน้าเพจอีกทีนึงครับ061ครับ225 5299ครับ